เราครัวบ้านๆค่ะพี่เราขายแบบให้ลูกค้าทั่วไปได้ทานโอ้ยหนูว่าโดนเปรียบเทียบกับมิชลินเลยนะคะตักเองได้ค่ะพี่ไม่พอเติมข้าวได้ฟรี
เยอะขนาดนี้60 บาท
ใช่ค่ะ60 บาทขึ้น5 บาทไปก็จะมีโซเชียลมาบอกว่าโอ้พอขายดีหน่อยออกหลายรายการหน่อยขึ้นราคาเนี่ยหนูโดนแน่นอนบางทีไปเม้นว่าหนูตามคลิปต่างๆก็ไม่ได้อร่อยมากนะอะไรเงี้ยบางทีอร่อยหนูไม่กล้าพูดค่ะพี่ต้องแล้วแต่คนเนาะลิ้นใครลิ้นมันเนาะเราจะบอกว่าเราทำอร่อยว้าวเลยไม่ได้เพราะตอนนี้หนูรับลูกค้าจริงๆได้แค่ประมาณ 50-60% ถ้าลูกค้ามาก่อนบ่ายโมงปฏิเสธทั้งหมดเลยค่ะเพราะว่าเรารับไม่ไหวจริงๆความที่เป็นอาหารตามสั่งมันต้องใช้เวลาทำอยู่แล้วค่ะพี่มันไม่เหมือนแบบก๋วยเตี๋ยวหรือข้าวมันไก่สับๆวางเลยก๋วยเตี๋ยวลวกๆส่งเลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้คือเราตั้งใจจะเปิดแค่เป็น Delivery เพราะว่าเราไม่คิดว่าลูกค้าหน้าร้านจะเข้ามาหาเราเยอะขนาดนี้จุดเด่นของร้านเราจะเป็นที่ปริมาณเราเลือกใช้วัตถุดิบดีเพราะว่าทุกจานที่ออกมาค่ะเราทำเหมือนคนในบ้านอยากทำให้เขากินอิ่มอร่อยถูกใจกลับไปแล้วเขาก็กลับมาหาเราอีกเฉพาะตัวหมูก็10 กว่าโลขึ้นถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์มันก็จะอัพขึ้นไปอีกข้าวประมาณวันละ3 หม้อขั้นต่ำเลยประมาณวันละถัง จุดเริ่มต้นเป็นพนักงานประจำกับแฟนพอเราคลอดน้องมาเราก็กลายมาเป็นแม่บ้าน full time แต่ก่อนแฟนทำไฟฟ้าจะมีเวลาเลิกงานที่มันไวหน่อยแล้วเราก็ใช้เวลาช่วงที่เหลือระหว่างเย็นก็คือไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ว่าร้านนี้ทำไมขายดีไปเรื่อยเลยค่ะเข้ากรุงเทพบ้างไปปทุมก็มีลูกเริ่มโตอยากหารายได้แต่เราไม่อยากไปเป็นพนักงานประจำแล้วคิดว่าเราอยากจะมาขายของเราก็คุยกับแฟนว่าเราต้องมาหาจุดอะไรที่แบบเป็นแหล่งคนเยอะๆก็เลยเลือกที่นี่ในซอยเรวดีที่เนี่ยคนเยอะค่ะพี่ส่วนตัวเป็นคนถนัดเรื่องทำอาหารพวกตามสั่งอะไรเงี้ยเพราะเราโตมาแบบนี้แต่ก่อนนะลูกค้ากลุ่มแรกหนูเลยนะคะจะเป็นไรเดอร์ค่ะแล้วเขาก็เหมือนปากต่อปากเฮ้ยร้านนี้อร่อยให้เยอะนะพอลูกค้าหน้าร้านเราเยอะขึ้นเราเลยเปิด Delivery ไม่ได้เอาหน้าร้านก่อนละกันทำกับแฟน2คนอ่ะ1 ปี 5 เดือน เริ่มต้น 50 บาททุกเมนูเลยช่องมาออกหลายๆช่องผลตอบรับก็โอเคเลยถามว่ากำไรเยอะไหมกำไรมันไม่ได้เยอะด้วยต้นทุนวัตถุดิบต่างๆหลายๆอย่างมันสูงขึ้นเราก็ต้องปรับตามจุดเด่นปริมาณค่ะแล้วก็เราเลือกใช้วัตถุดิบดีเพราะว่าทุกจานที่ออกมาค่ะเราทำเหมือนคนในบ้านอยากทำให้เขากินอิ่มอร่อยถูกใจกลับไปแล้วเขาก็กลับมาหาเราอีก signature ที่คิดเองจะเป็น4เมนูค่ะจะเป็นผัดพริกเกลือผัดพริกแกงใต้ผัดโหระพาแล้วก็เป็นผัดเขียวหวานคือพริกแกงใต้กับเขียวหวานที่ไม่เหมือนใครแน่นอนในส่วนของราคาถ้าเป็นหมูชิ้นไก่หมูสับก็จะเริ่มต้น 50 ถ้าเป็นรวมมิตรทะเล 70 แต่ในอนาคตอาจจะขอปรับขึ้นทุกเมนูเมนูละ 5 บาทเพราะว่าของมันแพงจริงๆเพราะบ้านหนูก็ต้องเช่าเนาะเฉพาะตัวหมูก็10 กว่าโลขึ้นทุกวันทะเลก็ประมาณ 5-6 โลถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์มันก็จะอัพขึ้นไปอีกเราไม่อยากขายราคาเดิมแต่เราลดปริมาณลงสู้เราขึ้นราคาแล้วเรารักษามาตรฐานและคุณภาพเราไว้ดีกว่า ก็เหมือนแบบว่าลูกค้าเขา walk in มาหน้าร้านที่ลูกค้ามาไกลด้วยความที่แบบอยากขายรับคิวทางโทรศัพท์ด้วยรับคิวนี้ด้วยพี่เขามานั่งรอเอานานแล้วทำไมยังไม่ได้สักทีเขาก็เลยเหมือนแบบเถียงกันก็เลยตัดปัญหาเลยวันจันทร์ถึงศุกร์โทรเข้ามาจองคิวหรือสั่งอาหารไว้ก่อนแต่ส่วนเสาร์อาทิตย์ walk in อย่างเดียวหนูไม่รับสั่งเลยเราครัวบ้านๆค่ะพี่เราขายแบบให้ลูกค้าทั่วไปได้ทานโอ้ยหนูว่าโดนเปรียบเทียบกับมิชลินเลยอย่างนั้นเขามาตรฐานเนาะอย่างหนูก็คือขายในบ้านเป็นครัวเล็กๆของเราขายเลี้ยงครอบครัวตักเองได้ค่ะพี่ไม่พอเติมข้าวได้ฟรี
เยอะขนาดนี้60 บาท
ใช่ค่ะ60 บาทค่ะพี่ ความจริงใจสำคัญที่สุดคุณภาพด้วยค่ะพี่ไม่ใช่แบบเราเอาอะไรมาขายก็ได้อย่าคิดว่าลูกค้าเขาเข้ามากินอะไรก็ได้เขาก็จะไม่กลับมาหาเราอีกร้านครัวเรวดี63อยู่ในซอยเรวดี63สุดซอยมีสาขาเดียวนะคะร้านหยุดทุกวันอังคารเบอร์โทรศัพท์0971626818ถ้าเป็นวันหยุดเพิ่มเติมทางร้านจะประกาศในเพจครัวเรวดี63ค่ะ